สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนบ่ายๆนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ15 นาฬิกาครับหรือว่าบ่าย3 โมงครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่กรมอู่ทหารเรือครับก็อยู่ใกล้ๆกับวัดอรุณครับวันนี้ท่านผู้ชมผมจะพาทุกคนมาเก็บตกครับมาดูภาพบรรยากาศมาดูเรือพระที่นั่งนะครับหลังจากที่เราเสร็จงานพระราชพิธีนะครับเสด็จทางชลมารคครับเพื่อไปถวายผ้าพระกฐินครับที่วัดอรุณครับแล้วตอนนี้นะทุกคนของ กรมอู่ทหารเรือที่นี่ครับเขาก็จะเปิดครับให้กับประชาชนทั่วไปครับได้มาสัมผัสเรือพระที่นั่งแบบใกล้ชิดครับนี่ครับถ้าใครสนใจนะครับอยากจะมาถ่ายรูปอยากมาดูเรือพระที่นั่งแบบนี้ครับก็สามารถเดินทางมาเที่ยวชมมาเยี่ยมชมได้ครับจนถึงวันอาทิตย์นี้ทุกคนนะครับวันอาทิตย์นี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วครับวันนี้วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ก็เหลืออีก2วันครับนี่ฮะก็จะเปิดนะครับทุกวันนะครับจนถึงเวลาประมาณ14 16 นาฬิกาครับนี่ครับท่านผู้ชม ก็แอดมินเคยมาที่นี่แล้วครับในตั้งแต่แรกๆครับที่เขามีการซ้อมเห่เรือครับทุกคนนี้ฮะก็จะมีเหล่านายฝีพายแต่งชุดนะครับเต็มยศครับมาประจำเรืออยู่ที่นี่ครับก่อนที่จะมีการซ้อมอีกรอบหนึ่งในส่วนของแม่น้ำเจ้าพระยาครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นครั้งที่2ของแอดมินครับมาดูบรรยากาศของ การครับ แห่เรือแล้วก็บรรยากาศความสวยงามของเรือแต่ละลำครับว่ามีความสวยงามแล้วก็วิจิตรบรรจงแค่ไหนครับท่านผู้ชม หลังจากวันที่ 3ผ่านไปท่านผู้ชมครับเรือเหล่านี้ครับก็จะไป นะต้องเอาไปเก็บไว้ที่ตรงคลองบางกอกน้อยครับซึ่งเป็นRoyal Barge Museum ครับเป็นพิพิธภัณฑ์เรือพระที่นั่งครับโดยตรงฮะก็ เราก็ยังไม่ทราบครับว่าในอนาคตครับเราจะมีเรือ พระราชพิธีแบบนี้อีกเมื่อไหร่ครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆทุกคนถ้าเกิดใครมีโอกาสมาครับอยากมาเห็นด้วยตาสักครั้งหนึ่งครับมาดูความสวยงามแบบใกล้ชิดแบบนี้ครับก็แนะนำครับเหลืออีก2วันครับวันเสาร์วันอาทิตย์ครับหรือว่า ถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็ ต้องไปดูในส่วนของพิพิธภัณฑ์ครับซึ่งก็อยู่ในส่วนของคลองบางกอกน้อยครับอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลศิริราชครับท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชม <laughs> แอดมินไม่ใช่ถ้าเป็นเรือไม้ก็คือเป็นเรือโทษนะครับน้องครับเป็นเรือสำหรับฝึกเรือไฟของเรือพระที่นั่งใช่ไหมเป็นเรือไม้ใช่ไหมครับ ที่เป็นสีไม้ถ้าจะเป็นสีดำนี้เป็นเรือรูปสัตว์
เป็นสีไม้ใช่ครับใช้ฝึกสำหรับเรือพระที่นั่ง เป็นเรือไม่ครับเรือสีดำจะเป็นเรือเหล่าสายกรลำอื่นๆพวกเรือดั้งเรือแซงพวกนี้เขาก็มีสองแบบคือใบขนุนกับใบข้าว
อ๋อ
แต่ใบขนุนคือใบเขาจะใหญ่นะใบข้าวคือใบจะเรียวเล็กเหมือนใบข้าว
ใบข้าวนี่สลับเรืออะไรครับ
ใบข้าวเนี่ยจริงๆ
ขออนุญาต
มันก็จะมีเรือรูปสัตว์เรือพระที่นั่งนะครับแล้วก็เรือ
อืม
ทองหอฟ้าทองบ้าบิ่นนะครับทองหอฟ้าทองบ้าบิ่นนะครับอีเหลืองแตงโมจะใช้พายลักษณะนี้พายใบข้าวที่ทาด้วยสีน้ำมัน
อ๋อ มันจะมี 2แบบก็คือเรือ
อ่า
รูปใบข้าวกับรูปใบขนุน
ครับอันนี้ใบขนุนจะเป็นใบพายกลมป้อม
ใช่ไหมครับ อ๋อมันจะใหญ่กว่าใช่ครับอันนี้คือเรือใบข้าวลักษณะ
ใช่ ครับจะเป็นเรือดั้งเรือแซงนะครับใช้กับเรือดั้งเรือแซง
โอ้โฮอันนี้คือ ข้อมูล detail ทั่วไปอันนี้สำหรับเป็นเรือพายสำหรับ
อ่าใช้สำหรับฝึกของฝีพายเรือพระที่นั่งเท่านั้น
ฝึกซ้อม เรือพระที่นั่งทั้งหมด4ลำใช่ไหมครับแล้วที่เป็นเรือสีเงินเนี่ยครับ
ใช่ครับอันนี้เรือพระที่นั่งก็ฝึก เงินอันนี้จะเป็นเรือรูปสัตว์ครับ
อ๋อรูปสัตว์เรือรูปสัตว์
เรือรูปสัตว์แปดลำแล้วก็เรือคู่ชัก หนึ่งสองคู่
อ๋อ
สองลำนะครับหนึ่งคู่
คือทั้งหมดก็52ลำ52 ลำ
ใช่ครับ สองนี้
สำหรับอันนี้คือพิเศษมากๆนะ
ครับนี่เป็นเรือพระที่นั่งครับพายทอง
สี่เรือ
ครับสี่ลำ
เรือ
เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ก็เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ
สุพรรณหงส์ ว้าวอันนี้คือทองที่รีดนะครับเนาะตรงส่วนนี้ทุกคนอันด้านนี้เป็นไม้นะครับนี่ครับนี่
ทองคำแท้ครับ ทองคำแท้ ครับมาอันนี้ไม้หมดเลยไม้ทั้งนั้นเลยแต่ว่าตรงเนี้ย
ไม้ ตรงนี้คือ
ตรงนี้เป็นทองครับทองคำแต่ว่าเนี่ยผ่านการใช้งานมาแล้วเขาก็จะลอก
ว้าวทุกคน ก็เลยจะมีรอยตำหนิรอยขูดอีกเนาะ
ครับจะเป็นทองคำแท้ครับ
โอ้โฮทุกคน
ซึ่งทองคำเนี่ยเขาจะมีอยู่2อย่างคือทองคำวิทยาศาสตร์กับทองคำแท้แล้วทองคำวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะไม่มีส่วนผสมของทองอยู่เลย
อืม ครับ
เราจะใช้ในการแปะพระพุทธรูปนะครับส่วนทองคำแท้เนี่ยจะใช้ในงานในเรือพระที่นั่งแล้วก็พายทั้งหมดที่เราเห็นนะครับจะเป็นทองคำแท้
อันนั้น อ๋อโอเค ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลว้าวทุกคนนี่ครับทุกคน
ครับยินดีครับ อันนี้พายเรือนารายณ์ครับ2 เมตร 30
ทองคำแท้นะครับทุกคนอันนี้คือแอดมินไม่ได้พูดเองข้อมูลนี้คือมาจากน้องๆที่เป็นมัคคุเทศก์แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของกรมอู่ทหารเรือตรงนี้ครับเราให้ข้อมูลนะครับมีเรือด้วยกันประมาณ4-5แบบครับนี่ครับ แล้วแต่ละแบบก็จะมีแบบเป็นรูปใบขนุนแล้วก็รูปใบ รวงข้าวใบข้าวครับทุกคนนี่ครับ เรือที่มี เรือพายสีทองนี้จะเป็นเรือสำหรับพระที่นั่งนะครับ4ลำครับก็คือมีเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ครับเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณครับเรือพระที่นั่ง อนันตนาคราชแล้วก็เรือเอกนาถภุชงค์ครับผู้ชมนี่ครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนมาดูรายละเอียดแต่ละลำนะครับว่ามีความสวยงามแล้วก็มีความวิจิตรบรรจงแค่ไหนครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเรือนี่ครับ นารายณ์ทรงสุบรรณครับซึ่งก็เป็นเรือพระที่นั่งนะครับประจำของในหลวงรัชกาลที่9ครับท่านผู้ชมนี่ครับ วันนี้ให้ดูกันใกล้ๆแบบชัดๆเลยครับทุกคนนี่ครับว่ามีความสวยงามแค่ไหนครับ เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณนี้ก็จะเป็นพระวิษณุนะครับประทับยืนอยู่บนครุฑนะครับก็เป็นความเชื่อทางฮินดูครับนี่ฮะสวยงามมากนะฮะแล้วก็เรือพระที่นั่งองค์นี้ก็นี่ครับลำนี้ก็ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราชพ.ศ. 2539 ครับนี่ฮะ ครับ ความยาวของเรือพระที่นั่ง นารายณ์ทรงสุบรรณนะครับก็มีความยาว 44.30 เมตรนะครับแล้วก็มีความกว้างประมาณ 3.2 เมตรครับท่านผู้ชมนี่ฮะ สวยงามมากท่านผู้ชมแล้วก็เรือลำนี้ก็ มีจำนวนนายฝีพายทั้งหมดก็ประมาณ50นายนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ผู้ชม เรือ ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ก็ จะประกอบไปด้วยเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์แล้วก็เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะครับมีด้วยกันทั้งหมด3ลำแล้วก็ลำที่4ท่านผู้ชมอันนี้คือนี่ครับเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ครับนี่ครับ ก็เรือทั้ง4ลำนี้ทุกคนก็จะใช้ไม้พายซึ่งเป็นไม้พายที่ทำด้วยทองคำนะครับ ไปดูด้านหลังของกรมอู่ทหารเรือตรงนี้ก็จะเป็นพระบรมมหาราชวังนะครับสวยงามมากนะครับหลังจากที่พิธีเสด็จทางชลมารเสร็จแล้วครับเรือส่วนหนึ่งครับก็นำมาเก็บไว้ที่นี่ครับเพื่อเปิดให้กับประชาชนครับได้มาชื่นชมแล้วก็ได้มาถ่ายรูปครับเก็บภาพบรรยากาศครับเพราะเราก็ไม่แน่ใจว่า งานพระราชพิธีสำคัญแบบนี้ครับจะมีขึ้นอีกเมื่อไหร่ครับนี่ครับ เรือด้านหลังตรงนี้ท่านผู้ชมนี่ครับก็จะเป็นรูป หัวเรือก็จะเป็นรูปสัตว์ต่างๆนี่ครับนี่ครับไม้พายก็จะเป็นสีเงินครับที่เป็นสีเงินครับ เรือ ขบวนเรือทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดด้วยกัน52ขบวนเรือนะครับแต่ก็ไม่ได้มาโชว์นี้ที่นี่ทั้งหมดครับมี เสียดายนะท่านผู้ชมเสียดายที่วันนี้ครับ มีแค่เฉพาะขบวนเรือนะครับเรือพระที่นั่งครับแต่จะไม่มีเหล่านายฝีพายครับมาแต่งชุดสวยๆครับอยู่บนเรือครับเพราะว่างานพระราชพิธีก็เสร็จสิ้นลงแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวลำต่อไปเอมินจะพาทุกคนไปดูในส่วนของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับทุกคนซึ่งเป็นเรือ ที่มีความสำคัญที่สุดครับเป็นเรือชั้นสูงสุดครับเป็นที่ประทับของในส่วนของพระมหากษัตริย์และก็สมเด็จพระบรมราชินีครับซึ่ง ในอดีตครับในปีพุทธศักราชพ.ศ. 2562ครับนี่ครับ ใน อดีตก็คือในปีพุทธศักราช 2562 ครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 ครับแล้วก็สมเด็จพระราชินีครับก็เคยเสด็จเรือครับนี่ครับเสด็จทางชลมารในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกด้วยกันครับทุกคนนี่ฮะ สวยงามมากนะฮะ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับมีมาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับท่านผู้ชมแต่ว่าชื่อดั้งเดิมของเรือตรงนี้ก็คือจะชื่อเรือพระที่นั่งศรีสุพรรณหงส์นะครับไม่ใช่เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เหมือนตอนนี้นะครับนี่ฮะ พระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับลำนี้ครับก็สร้างขึ้นใน รัชสมัยครับในหลวงรัชกาลที่5ครับแล้วก็ มีการปล่อยลงน้ำครับในปีพุทธศักราช 2454 ครับ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับก็ได้รับการยกย่องให้เป็นเรือมรดกโลกนะครับในปีพุทธศักราช 2535 ครับโดยสหราชอาณาจักรครับก็ได้รับให้รางวัลครับเป็นเรือมรดกโลกนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นเกียรติอีก อย่างหนึ่งครับที่ ประเทศไทยบ้านเราแล้วก็สถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างความงดงามนะครับได้รับ การยอมรับและได้การโปรโมทครับ ไปทั่วโลกว่ามีความสวยงามแล้วก็วิจิตรบรรจงมากๆนะครับท่านผู้ชม นั่งสุพรรณหงส์นะครับผู้ชมก็จะมีความยาวประมาณ 46.15 เมตร แล้วก็มีความกว้างประมาณ 3.17 เมตรครับแล้วก็มีจำนวนนายฝีพายทั้งหมดด้วยกันประมาณ 50 นายฝีพายครับนี่ครับ อยู่ข้างๆกับเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณครับนี่ครับ มีขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับท่านผู้ชมระหว่างเรือ2ลำนี้ครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูลำต่อไปครับนี่ครับอยู่ข้างๆกับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ครับนี่ครับ อันนี้คือเรือพระที่นั่งอนันตนคราชนะครับ
นะครับ แล้วก็ การเข้ามาชมเนี่ย
เรือพระที่นั่งอนันตนคราชลำแรกนะครับก็สร้างขึ้นในรัชสมัยในหลวงรัชกาลที่3 ครับแล้วก็นำมาใช้ในการประกอบพิธีเสด็จทางชลมารคนะครับในสมัยรัชกาลที่4ครับลำที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือสร้างในรัชสมัยในหลวงรัชกาลที่6นะครับนี่ครับ
รบกวนกรุณาแต่งกายสุภาพเนื่องจากคนที่ ปฏิบัติงานนะครับ
มีความสวยงามมากนะครับ เราดูจากสายตานะครับเรือพระที่นั่งอนันตนคราชครับจะมีความแคบนะครับ ของตัวเรือครับจะ แคบกว่าเรือของในส่วนของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ครับเพราะว่าจะมีความหน้ากว้างตรงนี้ครับแค่ 2.5 เมตรครับทุกคนนี่ครับแล้วก็จะมีความยาวครับประมาณ 44.8 เมตรครับนี่ครับแต่ว่าจะมีนายฝีพายมากกว่าครับนายฝีพายของเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชครับจะมีด้วยกันประมาณ54นายครับนี่ครับ ผมสอบถามเจ้าหน้าที่ของ ที่ประจำอยู่ที่นี่ครับทุกคน งานพระราชพิธีนะครับกับการเสด็จทางชลมารคครับอาจจะมีขึ้นในอีก4ปีข้างหน้าครับก็อาจจะเป็น4ปีคล้ายๆกับเป็นงาน ครบรอบวันพระราชสมภพครับของในหลวงรัชกาลที่10ครับหรือว่าอีก8ปีข้างหน้าครับซึ่ง8ปีข้างหน้าก็ปีพุทธคศ 2032ครับซึ่งในปีนั้นครับทุกคนกรุงเทพมหานครครับก็จะมีอายุ250ปีครับซึ่งก็แน่นอนครับเราคิดว่านะครับ อีก8ปีข้างหน้าครับประเทศไทยกรุงเทพมหานครครับต้องมีงานเฉลิมฉลองครับครบรอบ250ปีครับอย่างแน่นอนครับทุกคนครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับทางนโยบายของรัฐบาลด้วยครับเพราะว่า เวลาที่เราจะมีงานพระราชพิธีแบบนี้ทุกคนคือเขาจะต้องมีการเตรียมการมากมายครับมีการใช้จ่ายลงทุนไม่ว่าจะเป็นหลายส่วนมากครับก็เลยนี่ครับยังไม่ชัดเจนยังไม่แน่นอนครับนี่ครับแต่ว่าถ้าจะมีเกิดขึ้นในอนาคตก็อีก4ปีข้างหน้าหรือไม่ก็อีก8ปีข้างหน้าครับท่านผู้ชม โอ้สวยงามมากครับนี่ฮะ แล้วก็ confirm แล้วครับก็คือวันอาทิตย์นี้เป็นวันสุดท้ายครับที่จะได้เห็น เรือพระที่นั่งเหล่านี้ครับอยู่ตรงส่วนของกรมอู่ทหารเรือครับหลังจากนั้นครับเขาก็จะนำเรือพระที่นั่งเหล่านี้ครับไปเก็บไว้ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ครับเรือพระที่นั่งหรือว่า Royal Barge Museum ครับซึ่งอยู่ตรงในส่วนของคลองบางกอกน้อยครับท่านผู้ชม พระที่นั่งลำสุดท้ายนะครับที่จะนำเสนอวันนี้ครับคือเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ครับนี่ครับก็สร้างขึ้นในรัชสมัยในหลวงรัชกาลที่5ครับนี่ครับ อเนกชาติภุชงค์ก็เป็นคำ บาลีสันสกฤตครับซึ่งแปลว่า จำนวนงู มากมายหลายชนิดนี่ครับนี่ครับก็น่าจะสื่อถึงเป็นพญานาคครับนี่ครับนี่ครับเพราะว่ารอบๆบริเวณลำเรือตรงนี้ทั้งหมดนะครับก็จะมีการแกะสลักครับเป็นหัวพญานาคครับตลอดทั้งลำเรือครับและที่สำคัญท่านผู้ชม ใต้ท้องเรือของเรือลำนี้ครับจะทาสีชมพูครับซึ่งเป็น สีประจำในหลวงรัชกาลที่5ครับนี่ครับเห็นไหมครับซึ่งจะมีความแตกต่างจาก3ลำมากนะครับทุกคนนะครับแต่ละลำตรงนั้นก็จะเป็นทาสีเขียวไม่ก็เป็นลงรักปิดทองสีดำครับแต่เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์นี่ครับก็จะเป็นสีชมพูครับนี่ครับ มีความแตกต่างแล้วก็สวยงาม ไม่แพ้กันทุกคนนี่ครับนี่ฮะ อเนกชาติภุชงค์นะครับก็มีความยาวด้วยกันประมาณ 46.5 เมตรนะทุกคนนะครับแล้วก็จะมีความกว้างนะครับของเรือประมาณ 2.9 ครับเกือบ 3 เมตรครับแต่ที่น่าสนใจอีกหนึ่งก็คือจะมีนายฝีพายมากกว่า 3 ลำครับที่ผมได้กล่าวมาก็คือจะมีนายฝีพายทั้งหมดด้วยกัน 61 นายครับท่านผู้ชมนี่ฮะ ตรงกลางก็จะเป็นที่ประทับนะครับเห็นเขาบอกว่านะครับเรือลำนี้ก็จะเป็นเรือ รองรับหรือว่ารับรองครับในส่วนของ เหล่า ราชวงศ์ครับนี่ครับเชื้อราชวงศ์ครับที่จะมาร่วมขบวนในการเสด็จทางชลมารคครับเนี่ยก็จะใช้เรืออเนกชาติภุชงค์ครับในการรับเสด็จครับท่านผู้ชมนี่ครับ โอ้แล้วก็ที่เหลือครับนี่ครับ วันพรุ่งนี้ท่านผู้ชมวันพรุ่งนี้ก็จะเปิดให้บริการนะครับในตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาครับแล้วก็ที่สำคัญเขาเจ้าหน้าที่บอกว่าใครมาวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการจำหน่ายเสื้อนะครับเป็นที่ระลึกครับเป็นเสื้อครับที่มีการเพ้นท์ครับเป็นลวดลายของเรือพระที่นั่งต่างๆครับก็ใครอยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับก็สามารถนะครับมาเที่ยวชมวันพรุ่งนี้แล้วก็สามารถที่จะมาซื้อหาเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้เช่นกันครับนี่ครับ หรือว่าใครครับที่ อยากจะแต่งชุดไทยครับร้านเช่าชุดไทยก็มีเยอะมากครับบริเวณถนนวังเดิมครับแถวๆวัดอรุณครับก็สามารถเช่าชุดไทยมาถ่ายรูปครับกับเหล่าเรือพระที่นั่งเหล่านี้ได้เช่นกันครับ ตอนงานพระราชพิธีจริงวันจริงทุกคนหรือว่าวันซ้อมครับเราจะเห็นเรือเหล่านี้ครับไกลๆครับนี่ครับแต่ว่าวันนี้ท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่จะได้เห็นนะครับใกล้ชิดแบบนี้ครับท่านผู้ชมนี่ครับ เข้าฟรีครับทุกคนเข้าชมฟรีครับไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายครับนี่ฮะ การเดินทางมาก็สะดวกสบายนะท่านผู้ชมนะครับข้ามมายังวัดอรุณแล้วก็เดินเท้ามาเรื่อยๆครับนี่ครับ จะเปิดตั้งแต่8โมงเช้าจนถึงเวลา4โมงเย็นนะครับนี่ครับ ในวันเสาร์อาทิตย์นี้แล้วก็หลังจากนั้นครับทุกคนก็จะไม่มีโอกาสได้มาชื่นชมใกล้ๆแบบนี้แล้วครับนี่ฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับแอดมินพาท่านผู้ชมครับมาดูภาพบรรยากาศสวยๆครับนี่ครับในส่วนของกรมอู่ทหารเรือครับนี่ครับมีการนะครับนำเรือพระที่นั่งนะครับที่สำคัญสำคัญสวยๆแล้วก็นี่ครับเรือรูปสัตว์ต่างๆครับหลังจากที่เราจบงานพระราชพิธีเสด็จทางชลมารคเพื่อถวายผ้าพระกฐินครับที่วัดอรุณวัดราชวรารามครับในวันที่27ตุลาที่ผ่านมาในท่านผู้ชมนี้ครับก็สวยงามมากครับก็เหลือเวลาอีก2วันครับถ้าแบบใครสนใจจะมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเป็นความทรงจำดีๆที่ท่านผู้ชมนี้ก็วันเสาร์อีกวันหนึ่งแล้วก็วันอาทิตย์ครับท่านผู้ชมนี้ครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ขอบคุณท่านผู้ชมครับสำหรับการรับชมผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับขอทุกคนครับมีความสุขในวันศุกร์วันนี้แล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปครับขออนุญาตทุกคนก็ขอให้ทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวันนี้ครับทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ